ระทึกทั้งหมู่บ้านช้างป่าตกมันไล่ชนกันโค่นเสาไฟฟ้าบุกบ้านชาวบ้าน ที่เกิดเหตุบริเวณหมู่สี่ซอยสำนักสงฆ์คลองตะแบกต่อช้างทูลอบ่อไร่ตราดเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วและชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่าบ่อไร่ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีช้างป่าเข้าหมู่บ้านหักกินต้นกล้วยและมันสำปะหลังพร้อมโค่นเสาไฟฟ้าและรั้วบ้านของชาวสวนเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังช้างป่าจึงลงพื้นที่ทั้งกลางวันและกลางคืนพบเสาไฟล้มจำนวนหลายต้นและทางเข้าที่พักสงฆ์คลองตะแบกอีกจำนวนสามต้นเจ้าหน้าที่จึงตามไปพบเป็นช้างป่าจำนวนสิบตัวซึ่งมีอาการดุร้ายเนื่องจากอยู่ในช่วง ตกมันและช่วงผสมพันธุ์ขยายอาณาเขต นายอำนวยกฎสอนอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวบ้านอยู่ใกล้เส้นทางช้างเดินและหน้าบ้านก็ได้มีช้างป่าบุกหักต้นกล้วยไปกินเล่าว่าช้างป่าเข้ามาในหมู่บ้านนานหลายวันแล้วเป็นช้างป่ากว่าสิบตัวมีช้างตกมันไล่ชนกันทุกคืนตอนกลางวันก็ไม่เว้นขณะเดียวกันยังมีลูกช้างเพิ่งเกิดใหม่ได้ สี่ถึงห้า วันในโขลงช้างดังกล่าวด้วยหลังแจ้งเตือนชาวบ้านแล้วไม่มีใครกล้าออกไปกรีดยางกันเลยเพราะเกรงได้รับอันตรายจากช้างป่าแม้ราคายางกำลังแพงขึ้นก็ตาม ขณะนายวิวัฒน์เล็กวงเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วบอกว่าชุดเฝ้าระวังช้างป่าไม่มีเวลาได้พักผ่อนเพราะช้างป่าบุกหมู่บ้านทั้งกลางวันและกลางคืนจึงต้องผลัดเปลี่ยนกำลังกันเฝ้าระวังภัยและผลักดันช้างป่าให้ชาวบ้านซึ่งความเสียหายในหมู่บ้านมีเป็นจำนวนมากทั้งพืชผลทางการเกษตรสิ่งก่อสร้างจึงแจ้งเตือนชาวบ้านจะเข้าออกหมู่บ้านซอยสำนักสงฆ์คลองตะแบกให้ระวังช้างป่ากันด้วย